รวจ จากเคสนี้ยังมีอีกเคสหนึ่งนะคะรู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงสูงก็ยังเดินทางกลับจังหวัดเป็นการเดินทางโดยเครื่องบินกลับไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นผู้ป่วยรายที่ แปดสิบเก้า แล้วก็มีการโพสต์ไทม์ไลน์นะคะบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงก็เดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปตรวจคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอน สี่ เมษายนอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงที่ทองหล่อหลังจากนั้นค่ะก็ยังมีไปทานข้าวกับเพื่อนแล้วพอ แปด เมษายนไปตรวจโควิด เก้า เมษายนขึ้นเครื่องจากกรุงเทพไปภูเก็ต นี่ค่ะ สิบ เมษายนถึงรู้ว่าตัวเองติดเชื้อ คือถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยไปตรวจก่อนก็คือ แปด เมษายนแล้วยังไม่รู้ผลนะคะก็เลยขึ้นเครื่องกลับภูเก็ตไปรู้อีกทีตอนที่อยู่ภูเก็ตแล้วตรงนี้ต้องย้ำเลยนะคะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงผู้ที่มีอาการไข้มีอาการที่บ่งบอกว่าจะติดโควิด สิบเก้า ต้องงดการเดินทางนะคะแล้วรีบไปตรวจถ้าตรวจพบก็รีบเข้ารับการรักษาค่ะ
ครับ อืม